เตียงไม่ได้หักครับ เพราะว่านอนพื้นใครจะเข้าใจยังไงก็ตาม ตอนนี้ก็ยังปกติดียังรักกันดีอยู่นะครับ
จับตาผู้จัดการของนัทมีเรียค่ะลงสตอรี่ไอจีนะคะระบุข้อความชวนสงสัยค่ะหลังคุณอั้มอธิชาตินะคะเพิ่งจะออกมาปฏิเสธข่าวลือคู่รักขาเตียงหักค่ะขณะที่คุณนัทมีเรียนะคะได้โพสต์ภาพ Angel Number ค่ะ 16.16 นะคะทำหลายคนตกใจนะคะเป็นการสื่อสารที่มีนัยยะอะไรหรือไม่ค่ะเพราะว่าเลขนี้นะคะมีความหมายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงค่ะที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวจากกรณีข่าวลือกระฉ่อนวงการค่ะที่หลายคนจับตานะคะอดีตพระเอกตัวท็อปและภรรยาค่ะนักร้องยุค 90 นะคะแต่งงานกันมา 10 ปีส่อแววเตียงหักเพราะฝ่ายชายนั้นนอกใจค่ะโดยเรื่องราวนี้นะคะมี3พิธีกรค่ะอย่างคุณเบนชลาทิศค่ะคุณบุ๋มปนัดดาและคุณเต็นค่ะได้พูดถึงประเด็นนี้ไปเมื่อวานก่อนนะคะก็คือ2ตุลาคมค่ะโดยช่วงหนึ่งของรายการค่ะระหว่างที่รายงานข่าวเรื่องนี้นะคะ react ของเหล่าพิธีกรค่ะก็ชวนสงสัยสุดๆนะคะกระตุกต่อมขาเผือกขาเมาให้อยากรู้กันสุดๆนะคะโดยทางด้านของคุณเบนชลาทิศนะคะได้เผยถึงประเด็นดังกล่าวค่ะว่าหนูเผือกมีเรื่องมาเมาให้พี่ๆช่วยกันสืบอีกแล้วใครกันนะพระเอกตัวท็อปสามีเด็กของนักร้องสาวค่ายดังยุค 90 มีแววส่อเตียงหักแต่งงานกันมา 10 ปีสวีทหวานจนน่าอิจฉาควงกันออกงานและมีโมเมนต์สุดน่ารักตามเฝ้าดูแลประคบประหงมอย่างกับไข่ในหินจนคนที่พบเห็นทำเอาอิจฉาตาร้อนเผาๆในความสวีทหวานแบบไม่แคร์คนบนโลกใบนี้ขณะที่ทางด้านของคุณเต็นย้ำ keyword นะคะว่าอดีตพระเอกเนี่ยแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ใช่พระเอกเป็นสามีของนักร้องอดีตค่ายดังยุค 90 ซึ่งก็มีไม่กี่ค่ายแต่งงานกันมา 10 ปีอันนี้ยิ่งแคบไปใหญ่เลยพระเอกกับนักร้องแต่งงานกันมา 10 ปีหาไม่ยากหรอกเขาบอกว่าความรักที่สร้างกันมาเป็น 10 ปีล่าสุดมีข่าวว่ากำลังจะพังทลายซะละเพราะว่าช่วงหลังๆมาฝ่ายชายเนี่ยไปติดชะนีน้อยคนใหม่โดยคุณเบนนะคะได้พูดเสริมว่าควงกันไปลันลาที่โน่นที่นี่ท้าสายตาประชาชีบ่อยๆซึ่งสีภรรยาก็รู้ดีแต่ว่าก็กัดฟันทนมานานถึง 4-5 ปีละเพราะว่ารักแล้วก็ไม่อยากจะตกเป็นข่าวใหญ่ซ้ำรอยให้กับป้าข้างบ้านเนี่ยได้เก็บเอาไปเมาส์กันอีกซึ่งงานนี้ทำเอาคุณบุ๋มปนัดดานะคะถึงกับร้องอุ๊ยด้วยความตกใจนะคะพร้อมกับกล่าวนะคะว่าไม่จริงอ่ะฉันยังเห็นเขามอบดอกไม้ให้กันในวันคอนเสิร์ตอยู่เลยงานนี้ค่ะทำเอาหลายคนพุ่งเป้าทันทีนะคะจากเดิมนะคะที่ก็มีการเคลือบแคลงในใจอยู่แล้วของใครหลายๆคนนะคะว่าจะเป็นคู่นี้หรือเปล่ายิ่งได้เห็น react ของแม่บุ๋มนะคะงานนี้ค่ะก็ยิ่งทำเอาหวยไปออกที่คู่ของคุณนัทมีเรียและคุณอั้มอธิชาติแบบเต็มๆและแม้ว่าต่อมาค่ะคุณอั้มนะคะจะออกมาเปิดใจยืนยันแล้วว่าขาเตียงของตนกับคุณนัทมีเรียเนี่ยยังแข็งแรงดีและได้มีการโทรคุยเรื่องนี้กับภรรยาแล้วด้วยซึ่งภรรยาก็ตอบกลับมาว่าเดี๋ยวค่อยคุยนะพอดีมาร์กหน้าอยู่เดี๋ยวค่อยคุยเพราะว่าหน้าตึงแต่งานนี้ค่ะหลายคนก็ยังคงปักใจเชื่อข่าวลือนะคะโดยในคลิปดังกล่าวนะคะผู้ช่วยของคุณอั้มอธิชาติค่ะได้กล่าวด้วยอารมณ์หัวเสียนะคะหลังได้อ่านข่าวไปค่ะโดยได้พูดกับทางคุณอั้มนะคะว่านี่นะคะในขณะที่ผู้ช่วยกำลังหัวร้อนอ่านข่าวพระเอกยุค 90 เขาบอกว่าพิธีกรต่างๆเนี่ยรู้จริงมากๆเลยเหมือนเขาอยู่ใต้เตียงมากๆในขณะที่พี่อ้ำของเรากับพี่มีเรียของเราเนี่ยก็บอกว่าค่อยคุยได้ไหมคะมาร์กหน้าอยู่ซึ่งพี่อ้ำนะคะก็ได้ตอบกลับว่าก็เขาอาจจะหมายถึงคนอื่นหรือเปล่าเนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยตนก็ได้โทรคุยกับคุณนัทว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นข่าวไหมคิดว่าเป็นเราหรือเปล่าพี่นัทก็บอกว่าก็เห็นอยู่นะก็หรอแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยนะพอดีมาร์กหน้าอยู่หน้าตึงด้านของผู้ช่วยคุณอ้ำค่ะก็บอกอีกนะคะว่าในขณะที่สามีกับภรรยาเขาเนี่ยเขายังงงกันอยู่เลยคุณอ้ำนะคะก็ได้กล่าวต่อค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทำงานอยู่ก็มีสายของนักข่าวเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็บอกว่าเป็นนักร้องยุค90ไหมโอเค90เนี่ยมันก็เข้าเนาะขณะที่ผู้ช่วยค่ะก็แทรกขึ้นมานะคะว่าแต่เขาบอกว่าพิธีกรเนี่ยตะลึงเลยนะคะผู้ชายนอกใจนะคะพร้อมกับมีการ mention ถึงพิธีกรนางสาวไทยนะคะว่าเขาบอกเลยนะคะว่าเขาตกใจมากนะคะคุณไม่เอาดอกไม้ไปให้กับภรรยาของคุณวันล่าสุดเนี่ยโดยคุณอ้ำนะคะกล่าวว่าเขาก็อาจจะไปฟังข่าวมาเขาก็เสพข่าวกันไปเขาอาจจะคิดว่าเป็นเราก็ได้แต่ต้องบอกเลยว่ายังปกติดีอยู่นะครับกินข้าวอยู่ด้วยกันมันไม่ได้มีอะไรถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวจะบอกจริงๆเวลาจะไปคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะไปเฉพาะคอนเสิร์ตของเขาเองแล้วกันบางทีคอนเสิร์ตย่อยพี่นัทก็บอกว่าไม่ต้องไปเขาขึ้นไปไม่นานนะคะเราก็เดินทางไปด้วยการไม่มีดอกไม้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้รักกันหลังๆเนี่ยคอนเสิร์ตเขาเยอะถ้าเกิดว่าต้องตามไปทุกคอนเสิร์ตดอกไม้ก็คงจะหมดไร่นะครับเราก็ไปเฉพาะคอนเสิร์ตที่เขาซ้อมหนักๆจริงๆต่างคนต่างก็ต้องทำงานเราก็มีหน้าที่ประชุมงานออกมาข้างนอกแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดส่วนคุณนัทเนี่ยเวลาที่พี่ไปทำบุญแล้วเขาไม่ได้ไปเขาก็จะฝากเงินไปร่วมทำบุญด้วยซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยทราบกันจริงๆก็เจอกันเกือบทุกวันเลยแต่บางทีเนี่ยก็คนละเวลากันเราออกเช้าทำงานถึงค่ำบางทีพี่นัทก็ไปคอนเสิร์ตตอนกลางคืนทางด้านของผู้ช่วยนะคะก็ได้ถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นมาตอบข่าวหน่อยว่าเตียงหักจริงไหมซึ่งคุณอ้ำนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยคือต้องบอกว่าเดินทางเยอะทำงานเยอะบางทีเนี่ยคนก็อาจจะเห็นนู่นนี่ลือกันไปต่างๆนานาอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้แต่ก็ต้องบอกว่าอักษรย่อเนี่ยอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าเจาะจงเนี่ยใครจะเข้าใจยังไงก็ตามตอนนี้ยืนยันว่ายังปกติดียังรักกันดีอยู่
นะ
นี่นะคะ ในขณะที่ผู้ช่วยนี่คือร้อนหัวร้อนมาก นี่คือหัวร้อนแบบ หัวร้อน กำลังอ่านข่าวอยู่แล้วหัวร้อนมากนะคะ
คือเมื่อกี้คุยกับคุณนัทนะครับภรรยา
พระเอกยุคเดี๋ยวนะ พระเอกยุค90 เขาบอกว่าพิธีกรต่างๆ เนี่ยเขารู้จริงมากๆเลยเขาอยู่ใต้เตียงมากๆ ในขณะที่ พี่อ้ำของเราแล้วก็พี่มีเลียของเราคือ พี่มีเลียบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมคะมาร์กหน้าอยู่คือ
เขาก็อาจจะหมายถึงคนอื่นหรือเปล่า
อะไรจะใจเย็นขนาดนั้นพ่อ
ก็เขาอาจจะหมายถึงคนอื่นหรือเปล่าก็เมื่อกี้เพิ่งโทรคุยกับพี่นัทว่าเมื่อวานเห็นข่าวไหมคิดว่าเป็นเราหรือเปล่าพี่นัทบอกก็เห็นอยู่นะก็หรอ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยนะพอดีมาร์กหน้าอยู่หน้าตึง <laughs> คือถ้ามีเดี๋ยวจะบอกแต่มันไม่มี
แต่พิธีกรนางสาวไทยเขาบอกเลยนะคะเขาตกใจมากนะคะ คุณไม่เอาดอกไม้ไปให้ภรรยาคนตัวล่าสุดเนี่ย
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาจะไปคอนเสิร์ตเฉพาะคอนเสิร์ตที่เขาเป็นคอนเสิร์ต
ของเขา
จะเรียกว่าของเขาเองแล้วกันนะครับบางทีคอนเสิร์ตย่อยต่างๆเขาเรียกว่าไม่เป็นไรผมไม่ต้องไปเขาขึ้นแบบไม่นานบางทีเราก็เดินทางด้วยก็ต้องเข้าใจว่าการไม่มีดอกไม้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ใจใส่กันใช่ไม่รักกันเพราะว่า
เราไม่รักกันใช่ไหม
หลังๆคอนเสิร์ตเขาเยอะคือต้องตามไปทุกคอนเสิร์ตเนี่ยดอกไม้ก็คงหมดไร่นะครับ ก็เราก็จะเลือกไปคอนเสิร์ตที่แบบเขาต้องใช้เวลาซ้อมหนักๆจริงๆก็มาพี่นัทก็ยังนอนของเขาอยู่เลยครับเขาไม่ได้ทุกไม่ร้องก็นอนตื่นเที่ยงของเขาเอ้ย
ถ้างั้นร้องเพลง ไม่ใช่
เขาก็นอนตื่นตามเวลาของเขาอะครับ
ก็
ประมาณนั้น
กินค่ะคือคิดว่าก็ทานข้าวกันทุกเช้า พี่อ้ำพี่มีเรียแต่งหน้าให้พี่อ้ำทุกวันนี่ก็คืองงกันอยู่
ก็คือถ้ามีงานก็จะแต่งหน้าแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าด้วยความที่พอเรา ต่างคนต่างต้องทำงานนะใช่ไหมครับเราก็จะมีประชุมงานออกข้างนอกเราก็เดินทางต่างจังหวัดของเยอะส่วนคุณนัทก็เวลาไหนที่พี่ไปทำบุญแล้วก็เขาไม่ได้ไปก็จะฝากเงินไปโอนมาร่วมจะเท่าไหร่ก็ตามเขาจะรวบรวมเพื่อนมาทุกครั้งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้เลยจริงๆก็เจอกันเกือบจะทุกวันเพียงแต่ว่าบางทีมันคนละเวลากันเราออกเช้าทำงานถึงค่ำบางทีพี่นัทก็คอนเสิร์ตตอนกลางคืนนะครับแต่ทุกงานที่เดินทางไปมันจะเป็นช่วยน้ำท่วมในที่คุณนัทก็จะฝาก
อืม
<coughs> เงินปัจจัยไปให้แล้วก็จะบอกคุณนัททุกครั้งว่า คุณนัทก็ได้บุญไปด้วยนะเพราะว่าสละเวลาให้เราได้มีโอกาสเดินทางไปช่วยคนอื่นต่าง
หมายถึงว่าสละสามีไปช่วยคนอื่น
ใช่ซึ่งจริงๆบางเรื่องเนี่ยเช่นเราต้องไปทานข้าวกันแต่เราต้องเดินทางไปต่างจังหวัด
อืม แต่ล่าสุดพี่อ้ำก็เพิ่งไปทานข้าวกับพี่มีเดียมา
อันที่ไหนอ่ะ
ก็ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นไงคะที่พี่อ้ำทานมังอ่ะ
อ๋อใช่ก็เป็นไปนะ
อาทิตย์ที่แล้วเอง
ไม่ได้ไปทานอาหารคือเราทานมัง
อืม
ส่วนคุณนัทไปทานปลานะครับโอมากาเสะเราก็นั่งกินแต่แตงกวานะครับนั่งกินแต่อะไรต่างก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปลง
ก็ไปอยู่ ก็ไปอยู่กับภรรยา
ก็เพราะเราไม่ได้กินปลาไงเนอะแบบมันกินแต่พืชผักแตงกวาอย่างเงี้ยก็เลยนั่งกับนั่งกินน้ำลายแล้วก็มังสวิรัตินะมังสวิรัตินะเรา
แล้วล่าสุดเนี่ยคนคอมเมนต์ว่า ทำไมไม่ลงรูปในไอจีเลยพี่มีเรียก็ไม่ลง
เดี๋ยวก่อน ไอจีพี่เนี่ยอย่าว่าแต่รูปพี่มีเดียรูปพี่เองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งลงครั้งหนึ่ง ไม่ต้องถามรูปคนอื่นเลย
อ่ะงั้นมาตอบข่าวหน่อยเตียงหักจริงไหมคะ
ครับ เตียงไม่ได้หักครับเพราะว่านอนพื้น นะครับนอนพื้นบางทีพี่ก็ต้องนอน <laughs> ไม่ใช่ก็คือไม่ได้หักครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นข่าวคือจริงๆต้องบอกเราเดินทางเยอะเราทำงานเยอะใช่ไหมครับแล้วบางทีคนก็อาจจะเห็นนู่นเห็นนี่ต่างหรือเปล่าหรือไปต่างนะอันนี้เราไม่รู้แต่ก็ต้องบอกว่าอักษรย่อก็อาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเขาเจาะจงเลยค่ะไปฟังสิคะพ่อไม่งั้นจะหัวร้อนหรอคะใช่
เขาเจาะจงเลยเหรอ ถ้าเจาะจงใครจะเข้าใจยังไงก็ตามตอนนี้ก็ยังปกติดียังรักกันดีอยู่นะครับยังปกติไม่ได้มีอะไรนะครับฉันก็สบายใจได้ในทุกข้อความนะครับ
โดยงานนี้ทางด้านของแม่บุ๋มปนัดดานะคะเมื่อได้เห็นคลิปดังกล่าวค่ะก็ได้โผล่แสดงตัวกลางโซเชียลของคุณอั้มอธิชาติทันทีนะคะคอมเมนต์ฝากถึงผู้ช่วยของคุณอ้ำนะคะว่าขอฝากข้อความถึงน้องผู้หญิงที่อัดคลิปนะคะฝากไปดูที่พี่พูดด้วยค่ะพี่พูดว่าพี่ยังเห็นเขามอบดอกไม้ให้กันอยู่เลยเพราะว่าพี่ไม่เชื่อว่าจะเป็นคู่นี้ฝากแก้ความเข้าใจผิดให้ทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะซึ่งคุณอ้ำค่ะก็ได้มาตอบด้วยนะคะว่าได้ครับขอบคุณครับขณะที่ก็มีหลายคนเข้ามาช่วยยืนยันนะคะว่าแม่บุ๋มพูดเช่นนั้นจริงๆค่ะที่บอกว่าไม่จริงแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะซึ่งถัดมาไม่กี่ชั่วโมงค่ะคุณนัทมีเรียนะคะได้โพสต์สตอรี่ค่ะแชร์เพลงความรู้สึกหม่นๆนะคะ Be OK ท่อนที่ร้องว่า I just wanna be okay be okay ฉันแค่อยากจะโอเคค่ะและคุณนัทมีเรียค่ะก็ยังได้โพสต์ IG Story นะคะเป็นภาพของ Angel Number ค่ะ ซึ่งตามความเชื่อนะคะหลายๆคนเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นเลขนำโชคนะคะนักตัวเลขศาสตร์บางคนค่ะก็ยังเชื่อด้วยนะคะว่าถ้าหากเจอ Angel Number เนี่ยเป็นข้อความจากจักรวาลค่ะที่ต้องการที่จะสื่อสารด้วยนะคะโดยแต่ละตัวเลขค่ะก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปโดยเลข16 16นะคะซึ่งหากใครค่ะพบเป็นสัญลักษณ์1616นะคะหมายความว่าคุณค่ะกำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวทุกอย่างค่ะจำเป็นจะต้องให้คุณนะคะได้เรียนรู้และยอมรับกับความเจ็บปวดหรือการแตกหักนะคะบางอย่างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะจัดสรรให้คุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กลับมาดูแลตัวเองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันความคิดตัวเองเสียใหม่เมื่อคุณพบสัญลักษณ์16 16คุณอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับใครบางคนอย่างเช่นคนในครอบครัวเพื่อนคนรักในการสื่อสารคุณจะอยากพูดทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นและกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องคุณจะกล้าหาญในการพูดความจริงคุณจะไม่เก็บมันเอาไว้อะไรที่คุณรู้สึกอยากจะพูดคุณก็จะพูดให้คนอื่นได้รับรู้ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนความน่ากลัวให้เป็นความโชคดีอย่าตระหนักในสิ่งที่มันยังไม่เกิดกลับมาดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายในกลับมาสร้างความเชื่อในตัวเองให้มากขึ้นรวมถึงได้มีการโพสต์นะคะภาพ2มือค่ะได้จับกันแน่นนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่า together ค่ะพร้อมกับได้แท็กไปยัง IG ของลูกสาวบุญธรรมนะคะอย่างน้องฟ้าโปรดค่ะรวมถึงคนสนิทนะคะและผู้จัดการส่วนตัวด้วยซึ่งงานนี้ถูกจับผิดนะคะว่าไม่มีการแท็กไปยังสามีอย่างคุณอั้มอธิชาติแต่อย่างใดค่ะล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ3ตุลาคมค่ะผู้จัดการของคุณนัทมีเรียค่ะได้ลงสตอรี่ IG เป็นภาพแม่น้ำค่ะพร้อมกับระบุข้อความสั้นๆว่าสายน้ำไม่ไหลกลับนะคะส่วนรูปจับมือของพี่นัทค่ะที่ได้แท็กเมื่อวานนี้นะคะผู้จัดการก็ได้รีโพสต์ด้วยพร้อมกับเขียนข้อความนะคะว่าไปค่ะอีกทั้งเพจดังอย่างอีป้าข้างบ้านนะคะก็ยังได้ออกมาโพสต์ชวนสงสัยอีกนะคะว่าคลิปที่บอกว่ายังรักกันดีหายไปไหนนะแกแต่เมื่อเข้าไปส่องดูแล้วนะคะก็ยังพบว่าคลิปดังกล่าวค่ะยังคงอยู่ใน Facebook ของคุณอั้มอธิชาตินะคะไม่ได้ถูกลบไปไหนค่ะงานนี้นะคะทำเอาหลายคนค่ะยิ่งตั้งคำถามหนักนะคะว่าอ้าวยังไงกันแน่หรือว่าจะเป็นคู่นี้จริงๆบางคนก็กล่าวโทษทางฝ่ายชายไปแล้วนะคะว่ามีมือที่3แน่เลยสงสารผู้หญิงโดยปักใจเชื่อข่าวลือไปแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องความสัมพันธ์นะคะเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนจริงๆค่ะก็คงต้องรอฟังความจริงจากปากของเจ้าตัวกันเองดีกว่านะคะยังไงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ